การุด้าพยาครุฑซุปเปอร์ริชสวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่วัดหลวงพ่อโอภาสี ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินพระคาถาบทที่ว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามีหังกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ คาถาบทนี้เป็นคาถาของหลวงพ่อโอภาสี ให้พุทธคุณในด้านของความร่ำรวย เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ คนทำงาน คนที่ค้าขาย ให้สวดทุกครั้งที่เปิดร้าน จุดธูปบอกเจ้าที่ อธิษฐานให้ขายดีมีกำไร หากว่าเดือดร้อนใจ ก็ขอให้สวดขออโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวรและเป็นที่นิยมอย่างมากในการขอพร ก็คือการถวายกาแฟร้อนและชาร้อน เพื่อให้พรที่เราขอสำเร็จผลได้อย่างเร็วขึ้น เนื่องจากกาแฟร้อนและชาร้อนเป็นที่โปรดปรานของหลวงพ่อโอภาสีค่ะค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพการทำบุญภายในวัด ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมาณที่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ